โอเคค่ะ
เอานะ
มีครึ่งชั่วโมงด้วย
ใช่เดี๋ยวเวลา
เวลาชั่วโมงเริ่ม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 เลยเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยเริ่มเลยทะเลาะกัน
สี่โมง
โอเค
ตอนสุดท้ายแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะพี่เอิร์ธก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายครับ แล้วก็อยากให้มีตอนมากกว่านี้ ทุกคนได้ดูดูกันได้อย่างแบบอิ่มใจ
เออเร็วเหมือนกันนะ
เร็วมาก เพราะว่าเรา on ใน Disney Plus อาทิตย์ละสองตอนก็ค่อนข้างที่จะเร็ว
มิกอะครับ
ครับผมก็ก็ดีใจแหละ เพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วผลงานที่เราทำมันมาถึงมาถึงจุดที่แบบจะจบแล้ว แล้วก็เราจะปล่อยตัวละครกลับไปอยู่ในโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาดูกับแฟนๆวันนี้ด้วยครับ
แล้วจะรู้สึกว่าเอิร์ธกับมิงเนี่ยจะรู้สึกว่าผูกพันกับเอ่อซีรีส์นี้เป็นพิเศษเลยนะเพราะครั้งก่อนคือร้องไห้หนักมาก
อ๋อ ก็จริงๆแล้วผมผูกพันทุกซีรีส์แหละครับ เพราะว่าทุกโอกาสที่ผมได้รับมาผมตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ไงไม่ว่าจะเป็นตัวละครเนี่ยอย่างภูผาหรือว่าตัวละครลุงทิมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมทำการบ้านแทบทุกวันเลยมันเลยเป็นความทรงจำที่น่าจดจำแล้วก็ได้เราเราได้เรียนรู้จากตัวละครนี้เหมือนกัน
ไปทางฝั่งเปิดเข้าต่างบ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับ
กระแสที่ผ่านมาจนถึงวันโอ้ยมันสุดท้าย
ดีครับดีใจครับดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมันแป๊บเดียวเองเนาะผ่านมาแป๊บเดียวเองอะ
ดี
ประมาณสี่วี
เออเจอกันอีกแล้ว ไม่อยากให้มันจบเลย
เราเจอกันอีกแล้ว
เราเจอกันอีกแล้วไม่มันดีใจดีใจที่ได้มาเจอกันอีกแต่ว่าแบบมันจบไวครับต้องคิดถึงมากๆแน่ๆครับผม
ใช่ครับก็เหมือนที่เขาตังพูดเลยครับรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวครับเพราะว่าเหมือนจำได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งมาดู อี พี หนึ่งไปด้วยกัน แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดู อี พี สุดท้ายไปด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนครับช่วยกันส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของเขาอย่างมีความสุขนะครับ
อ่ะฟังฝั่งพี่มาร์คกับ
ครับผมก็พี่เบิร์ดกับข้าวตังบอกว่ามันเร็วไปใช่ไหมครับว่าอยากให้มีต่อแต่ผมผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เจ็บปวดมากพอแล้ว เพราะว่าแต่ละเพราะแต่ละซีรีส์มันแบบมันเจ็บ
มาเวชี
มาเวชีเลย มันเจ็บปวดพอแล้วผมดู อี พี หนึ่งเมื่อวานดูของที่ข้าวตังผมแบบโอ้โห
ใจสลาย
แหมะแหมะแหมะผมรู้สึกโอเคพอแล้วแค่นี้เจ็บปวดพอแล้วครับผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่มันจบที่วันนี้พอดีครับ
เฮ้ยแล้วตอนจบมันจะเจ็บปวดอีกป่าวว่า
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะต้องรอดูครับต้องรอดูครับอ่ะวิววิวรู้สึกไงโยนเลยเดี๋ยวหลุดโยนเลยดีกว่าเดี๋ยวหลุด
ตอนจบหรือเปล่าวันนี้
อะไรครับ
เขาลูกนี้หรือเปล่า
วิวยังไงเฉลยหน่อยสิจะคลอดลูกเลยไหม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยวิวเอาวิวรู้สึกยังไงบ้างวิวรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ ที่วันนี้ถึงตอนจบแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูบทสรุปพร้อมกันว่ามันจะเป็นยังไง
เอออ่ะ
ฝั่งนี้บ้าง
อ่ะยังไงคะ
หนูอย่าบังโค้ชลูก
อ่ะคู่นี้บ้าง
ครับโค้ชรู้สึกยังไงบ้างครับอ๋อ
เออคู่นี้บ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับหมายถึงรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ครับ
ใช่จ้ะ
เราจะจบแล้วเนอะมันไล่อู วีคที่แล้วเป็นตอนจบของ
รู้สึก อย่างที่พี่มิกบอกอยากให้มันมีแบบถึง อี พี ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากไม่อยากอยากให้มันยังไม่อยากให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยากร้องไห้อีก
เยอะแต่ว่าผมรู้สึกเขาเรียกว่าดีใจที่ได้เป็นตัวแทนเขาเรียกว่าอะไร สื่อได้ตัวแทนเป็นตัวแทนแบบถ่ายทอดความรักของ
อีกมุมมองหนึ่ง
จากอีกมุม
มุมมองของพี่มิกอ่ะ
อีกอีกมุมมองหนึ่งของผู้พิการทางการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความรักที่ผมว่าเป็นความรักที่สวยงามครับ เป็นความความรักที่แบบไม่ต้องใช้คำพูดแต่เป็นการกระทำอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบเรื่องนี้
เออ ถามเจมีไนน์เพราะว่าอย่างในซีรีส์
ได้เลยครับสวัสดีครับ
อย่างในซีรีส์เรื่องนี้เราต้องรับบทคนที่แบบเออแบบ ผู้พิการอ่ะเนาะแล้วก็มันเป็นมีเรื่องของเขาเรียกอะไรโจทย์ของเรื่องของครอบครัวด้วย
ใช่ครับ อ่าครับ
ต้องเข้าไปอีกอ่ะ
เราต้องเข้าไปอีก
ไม่ได้ใช่
ได้ไหมได้ครับ
ครับ
รู้สึกยังไงพอแบบ
รู้สึก
มันสะท้อนอีกมุมหนึ่งมันไม่ใช่แค่แบบเอ้ยซีรีส์วายที่
ครับครับรู้สึกรู้สึกดีใจครับที่ได้มารับบทนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ challenge ตัวเองด้วยเป็นบทที่ดีมากๆด้วยครับ แล้วก็ได้สะท้อนสังคมได้สะท้อนเอ่อได้เป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับเอ่อผู้ที่เป็นพิการทางการได้ยินครับเอ่อในการเล่นตัวละครฮาร์ทตัวนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับได้ ได้เรียกว่าอะไรถ่ายทอดความรักอีกแบบหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นขนาดนั้นใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับก็ดีใจครับ
ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าตัวละครนี้มันค่อนข้างยากสำหรับเราพอวันเนี้ยมันจะจบแล้วอะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราให้คะแนนตัวเองแค่ไหน
ให้คะแนนตัวเองด้วยเหรอ เออ ผมรู้สึกผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันณขณะนั้นครับ ใช่ เพราะว่าผมก็ แบบไม่รู้ว่าคนที่มีการพิการมี พิการทางด้านเนี้ยรู้สึกยังไงจริง ๆ หรือว่าเออเขาจะแบบถ่ายทอดออกมายังไงจริง ๆ ผมพยายามที่จะถ่ายทอดไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในความเข้าใจของผมนะครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะ คุณก็ถ่ายทอดเต็มที่เหมือนกันนะเพลงคุณ
เพลง
คุณ
ก็สำหรับผมที่ร้องเพลงพรุ่งนี้นะครับ ก็เออผมก็รู้สึกว่า คือตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเพลงนี้มันจะเป็น way ไหน คือฟังแล้วมันก็ไปได้ทั้ง way เศร้ากับอบอุ่นให้ความหวังครับ ก็คือแต่พอเราเอาเพลงนี้ไปใส่ในซีรีส์แล้วมันก็สามารถทำให้คนดูแบบอินไปตามนั้นได้ว่าเออมันแบบให้ความหวังนะอะไรประมาณเนี้ยครับก็
พี่ฟอร์ดได้เช็คไหมได้เช็คเช็คคนที่เข้ามาคอมเมนต์ไหม
อ๋อผมเช็คผมเช็คผมดูทั้งใน YouTube กับแบบ Twitter ครับ ก็รู้สึกว่าเออคนอุ๊ยอะไรอะ Twitter ครับ อยู่ใน Twitter ครับ เออในทวิตเตอร์นะครับใน Twitter ก็คือเออคนคนก็รู้ โอเคครับคนอ่าคนคนก็อินแบบคนก็อินไปกับเพลงด้วย แล้วก็คนก็เหมือนอย่างที่ผมบอกคือแบบไปทั้งสองฝั่งว่าเป็นยังไงบ้างแบบบางคนเขาเศร้าอยู่ฟังแล้วเขาก็จะเศร้า หรือแบบบางคนเขาต้องการความหวังฟังแล้วก็ได้ความหวังผมรู้สึกว่ามันสามารถตีได้หลายแบบครับประมาณนี้
เดี๋ยวนี้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วย
อืมพี่โจปิดท้าย
เออ
ครับ
ใช่ผมใช่ไหม
เออใช่
ให้ตัวแทน
เราจะมีโชว์สับไก่ไหมหรือว่ายังไงจบแล้วเราต้องทำแล้วนะ
เอาสับไก่บนเวทีเลยเหรอฮะ
เออ
ก็มีแน่นอนครับทุกคนมีครับหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่โชว์สับไก่เออจะมีโชว์ของทุกคนแน่นอนโดยเฉพาะน้องฟอร์ดนี่เป็นโชว์เปิด
อ่า
เอาเฉลยแล้วเหรอ
อ้าวอ้าวเฉลยเลย
พูดต่อไป
แล้วแต่ละคนก็มีโชว์เหมือนกันก็ทุกคนตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่ครับก็ต้องรอดูนะครับ
อ่ะพี่มิกฝากนิดนึงค่ะ ตอนสุดท้ายแล้ว อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาติดตามเรามา
ก็อย่างอื่นเลยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ผมอยากแก้ข่าวนิดนึง
เรื่อง
จริง ๆ แล้ว ผมไม่ได้เอาหัวไปโขกโต๊ะเขาเขาผลักกัน
ก็ทุกคนเชื่อที่ผมพูดไปอ่ะ
เชื่อ <laughs> เอาก็คือขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ละกันพระจันทร์มันไก่ครับผม Moonlight Chicken ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ดูอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่เล่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรัก แล้วก็จริงๆแล้วมันมีมุมมองในหลายมุมมองมากครับผมก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูกันเพราะซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ ผมว่าสุดท้ายแล้วมันสอนอะไรใครในหลาย ๆ คนมันเป็นเรื่องของ generation generation gap แล้วก็มันเป็นเรื่องของความคิดของทุกคนที่มันแตกต่างกันแต่ทุกคนมีมุมมองของตัวเอง ถ้าเกิดเราได้ดูแล้วเราได้คิดตามตัวละครในแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะเข้าใจทุกมุมมองของตัวละครครับผมก็อยากจะฝากทุกคนได้ดูนะครับสาธุ
อันนี้ให้ inter fan หน่อยเจมีไนน์
แฟนๆนอกจากแฟนไทยเราก็มีแฟนต่างประเทศด้วยไปเลยไปเลยไปเลยได้ไหมคะตรงกลาง
เดินไปเลยเหรอ
มาเลย
มา
ทีนี้
หน่อยสักนิดหน่อย
안녕하세요. Hello, Interfans. Uh, thank you for supporting Moonlight Chicken until the very last episode. We are very happy to uh, be able to have the first fan meet for the first E P of Moonlight Chicken and also the last E P. So, thank you for your support, and we're hoping to see all of you guys very soon in the next series or maybe in the next fan meet. Thank you.
เออ
ขอบคุณค่ะ
เขาตังบอกว่าเขาตังจะแปลประโยคตะกี้ให้เพื่อนตะกี้ตะกี้เขาพูดว่าอะไรแปลให้ฟังหน่อย
สุดยอด ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.